อยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ไกด์อยู่ที่หัวหินนะทุกคน วันนี้ไกด์พาทุกคนมาดูแปลงใหญ่นะทุกคนดูดิ ตรงนี้เรา clearing เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อยากจะบอกว่าตรงนี้แบบอยู่ใกล้โครงการบ้านหรูหรามากทุกคน อยากจะบอกว่าสวยมากที่ดินตรงนี้จับจองได้นะ ทั้งหมดมี 12 ไร่ 2 งานกับอีก 36 ตารางวานะทุกคน เหมาะมากกับการทำโครงการวิวสวยมากทุกคน นี่บริเวณรอบๆถนนมีครบเลยนะ อยากจะบอกว่าตรงนี้นะคะ อยู่ทับใต้นะคะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นโฉนดครุฑเขียวนะทุกคน ตรงนี้แบบขายเหมาแปลงเลยนะทำเลดีนะ ตรงนี้สวยมาก อยากจะบอกว่าใกล้โรงพยาบาล ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้สนามกอล์ฟแล้วก็ใกล้ตลาดน้ำหัวหินสามพรานนะทุกคน นี่ตรงนี้เรามาดูวิวกันเลย อยากจะบอกว่าใครสนใจทักมาหาไกด์ได้เลยนะทุกคนเพียงไร่ละ 2 ล้านบาทเท่านั้นนะทุกคน ตรงนี้รีบเลยด่วนเลย
ส่วนใครที่มองไว้ทำโครงการบ้านจัดสรรหรือว่าจะเป็นจัดสรรที่ดินทักมาเลย